ค่ะวันนี้นายมาแนะนำการพักหน้าที่เราจะเปลี่ยนครีมว่าควรพักกี่วันจากประสบการณ์ที่นายเคยแพ้ครีมแล้วได้ไปปรึกษาคุณหมอในคลินิกที่แนะนำมานะคะว่าคนที่ก่อนที่เราจะเปลี่ยนครีมแล้วพักหน้านะคะ ก็คือเริ่มต้นจากคนที่ไม่เคยแพ้ครีมมาก่อน ก็คือเริ่มต้นจากพักหน้า3วันถึง7วันนะคะ อย่างคนที่เคยแพ้ครีมมาก่อนนี่คุณหมอแนะนำเลยว่าควรพักหน้าอย่างต่ำ14 วันนะคะ แล้วสำหรับคนที่แพ้หนักๆเคยแพ้หนักมาก่อนก็คือก่อนจะเปลี่ยนครีมก็คือควรพักหน้า1เดือนขึ้นไปนะคะ เพราะว่าการพักหน้านี่จะทำให้เรา มีสิทธิ์ที่แบบจะไม่แพ้ครีมที่เราซื้อมาใหม่นะคะ อย่างสมมุติว่าถ้าเราไม่พักหน้าเลยแล้วเราเอาครีมตัวใหม่มาทาทันทีเลย ผิวหน้าเราปรับสภาพไม่ทันก็คืออาจจะเกิดอาการแพ้เกิดสิวผดสิวผื่นสิวเขอะขึ้นเต็มหน้าเลยนะคะ บางคนแพ้ไม่เหมือนกันบางคนถึงขั้นหนักหน้าไหม้แถวนี้ไหม้หมดเลยหน้าหมองหน้าไหม้จนหน้าพังหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเปลี่ยนครีมสักตัวเราก็ต้องพักหน้าเริ่มต้นพักหน้าให้ครบอย่างที่คุณหมอแนะนำหลังจากนั้นเราค่อยเริ่มสกินแคร์ตัวใหม่ทาเข้าไป ผิวหน้าก็จะได้รับสารอาหารครีมบำรุงเข้าไปได้เต็มที่เพราะเราพักหน้ามาหลายวันแล้วถูกต้องไหมคะก่อนที่ใครๆจะพักหน้าอย่าลืมนะคะเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ